อ้าวเฮ้ เราจะมีกิน มีเกียรติ มีชัย มีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันค่ะ <laughs> ไข่ก็จะขึ้นราคา เฮ้ ข้าวแกงก็จะขึ้นราคา อ้าวเฮ้ เราจะมีกินกันแล้ว <laughs> สมน้ำหน้า สมน้ำหน้าพวกประชาธิปไตย <laughs> ท่านผู้ชมครับ ไข่เตรียมขึ้นราคาแล้วฮะ จะห้าบาทแล้วฟองหนึ่งครับ โอ้โห โอ้ย นะ เออ นี่แหละยุคประชาธิปไตยนะครับ ข้าวแกงเขาก็ขอขึ้นอีกสิบบาท โอ้โห นะ จากสองอย่างเนี่ย ปกติสี่สิบบาทมั้ง ขอขึ้นสองอย่างน่าจะเป็นห้าสิบ คือปกติมันก็แพงอยู่แล้วนะ ข้าวแกงเนี่ย คือถ้าไปกินตามปั๊มนะ หกสิบเจ็ดสิบ ไม่อิ่มนะครับ บอกไว้ก่อน ข้าวแกงตามปั๊มเดี๋ยวนี้โคตรแพง นะ สามอย่างไม่ปาไปร้อยหนึ่งเลยเหรอ นะฮะ เออ โอ้ย แต่มันก็ยังมีบางร้านนะที่เขาขายถูกๆกัน แต่ว่ามันเป็นก็คุณภาพก็ตามราคา ข้าวฟรีตักไม่อั้น แอดมินเคยเจออยู่ ไปปั๊มแก๊สแถวหมอชิดอ่ะ เขาเป็นแบบปั๊มแก๊ส แอล พี จี นะ แท็กซี่ก็กินเยอะ ก็เอาไปไปสั่ง เฮ้ย ข้าวตักไม่อั้นเว้ย เออ ดีเว้ย แล้วก็ราด ส่วนมากจะเป็นผัดผักกะหล่ำ แล้วก็เป็นกะเพราอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็น อ่า แกงที่มันแบบ ไม่ค่อยมีเนื้อสัตว์อ่ะ นึกออกไหม ก็เป็นแกงผัดผักบุ้งกับผักบุ้ง ผัดกะหล่ำก็กะหล่ำ เออ มันถูกไง ขายถูกๆได้ เออ นี่ดีมากช่วยเหลือประชาชน แต่ถ้าเป็นข้าวแกงแบบมีเนื้อสัตว์ ผัดพริกแกงหมู อ่า อะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าเป็นหมูกะเพราหมูอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห แล้วไข่ดาวด้วยปกติสิบบาทอยู่แล้ว นะ ปกติ แต่ก่อนไข่ดาวนี่เท่าไหร่อ่ะ หกบาท เจ็ดบาท เดี๋ยวนี้ไข่ดาวน่าจะสิบบาทแล้วมั้งตอนเนี้ย ใช่ไหม ไข่ดาวฟองหนึ่งอะนะ บวกไข่ดาวอีกสิบบาท โอ้โห เฮ้ย เจ้าพระคุณหลุนช่อง นะฮะ นี่นะครับ ยุคประชาธิปไตยสมน้ำหน้า ยุคข้าวแกงลุงตู่นี่นะ โอ้โห นะ อย่าให้พูดครับ คนละครึ่งแบ่งนะ ข้าวแกงนี่คนละครึ่งนะ จากสมมุติสี่สิบบาท ก็จ่ายยี่สิบบาท ก็ได้กินแล้วข้าวแกงยุคลุงตู่ นะ เออ ยุคเผด็จการ นะ น้ำมันลิตรละยี่สิบเก้าบาท ไม่ชอบ ชอบน้ำมันลิตรละสามสิบสองบาท นะไข่ไก่ราคาถูกไหมตอนที่ลุงตู่แนะนำให้เลี้ยงไข่ไก่เลี้ยงไก่ไข่อะเป็นไงโอ้โหด่ากันทั่วบ้านทั่วเมืองโอ้โหจะไปเลี้ยงไก่ไข่จะไปเลี้ยงยังไงคะ ตอนนี้เป็นไงครับไก่แพงไข่แพงแล้ว เออถ้าเลี้ยง ไก่ที่ลุงตู่แนะนำก็ป่านนี้ก็ได้กินไข่ไปแล้ว สบายไปแล้วรอดไปแล้วป่านนี้ <laughs> ก็ลุงตู่ก็แนะนำชาวบ้านให้เลี้ยงไง เออถ้าเลี้ยงป่านนี้ก็ได้กินไข่ทุกวันแล้วนะไข่มันก็ เออเลี้ยงสิบตัวอย่างเงี้ยโอ้โห มันก็ ฟักห้าฟองสิบฟองก็ได้กินแล้ววันหนึ่งก็อิ่มแล้ว เป็นไงครับยุคนี้ นะขึ้นเอาขึ้นเอาเออ นะอะไรก็มีแต่ขึ้นแต่ขึ้นว่ะเดี๋ยวสักพักเราคงได้กินไข่ไก่ฟองละสิบบาทนะท่านผู้ชม ไข่ไก่ที่ยังไม่ได้ทอดไม่อะไรนะไข่ดิบๆเนี่ย ตอนนี้ห้าบาทแล้ว เดี๋ยวต่อไปก็หกบาทเจ็ดบาทแปดบาทไข่ลูกละสิบบาทยุคประชาธิปไตย <laughs> จะสมน้ำหน้าให้ <laughs> ถามว่าเข็ดไหมไม่เข็ดเอาอีก เลือกมาอีก เดี๋ยวสมัยหน้าเดี๋ยวคนก็เลือกอุ้งอิงต่อนะครับเชื่อแอดมินนะ เออ เดี๋ยวมันก็เลือกมาต่อลูกไอ้แมว ดี เอ็น เอ ไอ้แมวไข่ไก่ฟองละสิบบาทสมน้ำหน้า <laughs>
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ